สวัสดีครับ ผมโค้ชหนุ่มนะครับ แอดมินเพจ โค้ชชีวิต Life Coaching นะครับ วันนี้จะมีผู้สนใจเข้ามาถามเข้ามาเยอะเนาะว่าการ์ดที่ผมใช้ ในการโพสหรือในการให้การโค้ชลูกค้าเนี่ยคืออะไรยังไง เป็นแบบไหนยังไง วันนี้จะมาแนะนำการ์ด2ชุดนะครับที่เหมือนลูกชายลูกสาวของผม ให้รู้จักนะครับ ชุดแรกครับชุดนี้เลยสีขาวด้านหลังนะชื่อ CardofTruth นะครับ Card of Truth คืออะไรยังไงเป็นอะไรยังไง การ์ดชุดนี้นะครับมีทั้งหมด60ใบนะครับ การ์ดไซส์พอดีมือจับง่ายนะครับเป็นการ์ดรูปภาพ แปลว่าอะไรทั้ง60ใบในชุดนี้ เป็นการ์ดรูปภาพต่างๆที่เป็นรูปจริงนะครับรูปจริงหมายถึงเป็นรูปที่มีเรื่องราวจริงๆ ไม่ใช่รูปการ์ตูนเนาะ ถามว่าการ์ดรูปมีไว้ใช้ทำอะไร ถ้าอยู่ในมือโค้ชหรือกระบวนกรหรือผู้ที่ค่อนข้างจะมี ความรู้เรื่องการ reflect หรือสะท้อนนะครับ รูปภาพเนี่ย จะบอกว่ามีประโยชน์มากนะครับ เพราะทุกครั้งที่มนุษย์เราเนี่ยเห็นภาพครับ ในสมองในจิตของเราจะตอบสนองทันทีเราจะตีความ ตามสิ่งที่อยู่ข้างในเสมอ เพราะฉะนั้นสมมติง่ายๆเลยครับ รูปแบบรูปนี้รูปนี้ก็ได้รูปนี้นี่ เป็นเคสที่ดีมาก ลักษณะคล้ายผิวน้ำสักที่เนาะไกลๆเหมือนมีพระอาทิตย์ใช่ไหมครับ หลายคนเห็นการ์ดรูปนี้อาจจะรู้สึกดี รู้สึกอยู่ในทะเลเนาะอยู่บนผิวน้ำอยู่อะไร บางคนก็อาจจะรู้สึกไม่ดีเหมือนแบบ เฮ้ยเราจมน้ำหรือเปล่าทำไมเห็นแต่น้ำเห็นแต่ฟ้าไม่เห็นผืนดินล่ะ ถามว่าสิ่งนี้เกิดจากอะไรมันเกิดจากการตีความของเราล้วนๆครับ ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด แต่หน้าที่ของการรูปภาพคือการนำเอาข้อมูล ที่อยู่ในความคิดของเรานี่ออกมา ถามว่าแล้วมันดียังไงล่ะ แน่นอนครับหนึ่งครับถ้าเรากำลังอยู่ในกระบวนการโค้ชครับ โค้ชก็สามารถ รู้ข้อมูลได้เร็วขึ้นโค้ชสามารถรู้ประเด็นสำคัญในการพาคุณไปถึงปลายทางได้เร็วขึ้นจาก ข้อมูลที่พูดออกมา หรือในปัจจุบันนี้ครับในช่วงที่ work from home เนาะผมก็จะนิยมนะครับ ส่งการ์ดชุดนี้ไปให้ลูกค้าผมนะและเขาเขียน Diary Reflect Card อย่างนี้ทุกวันเลย คำถามว่าดีอย่างไรครับการที่เขาสามารถสะท้อนความคิดออกมาได้อย่างชัดเจนขึ้น แปลงนามทำให้เป็นรูปธรรมได้ดีขึ้นเนี่ยมันทำให้เขาเห็นตัวเองชัดขึ้นเมื่อมันชัดขึ้นหลายๆครั้งมาเห็นปัญหาชัดอะเรื่องเรื่องนึงมันก็จะจบได้เร็วขึ้นด้วย ดังนั้นการรูปภาพดีมากๆครับ หรือถ้าท่านใดมีการ์ดอยู่แล้วเป็นของ แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่น หรือเป็นการ์ดประเภทอื่นที่เป็นลักษณะรูปภาพนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หน้าที่ของการ์ดรูปภาพขออภัยครับ หน้าที่ของการ์ดรูปภาพหลักๆ คือการที่ใช้สะท้อนความคิด สะท้อนความรู้สึก สะท้อนข้อมูลสำคัญออกจากตัว บุคคลคนนั้น นะครับ ส่วนตัวใช้ประจำดีมากครับ ก็ช่วงนี้มีลูกค้าใช้แล้วประทับใจมากๆ ส่วนตัวผมเองก็โค้ชลูกค้าได้เร็วขึ้นดีขึ้น 60 ภาพไม่ซ้ำครับ สามารถใช้ได้เรื่อยๆ ต่อให้เปิดได้รูปซ้ำกับคนเดิมๆ เวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน สิ่งที่เขาเล่าออกมา ก็จะไม่เหมือนเดิมครับ มันขึ้นอยู่กับตัวละครตอนนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยผมนิยมใช้การ์ดรูปภาพเป็นตัวเปิดเสมอครับ เพราะหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการที่นำข้อมูลสำคัญออกมา ให้เราได้ รับรู้หรือกางความคิดเราแผ่ความคิดเรามาบนโต๊ะครับ เวลาจัดการอะไรความคิดเราหรือจัดการอะไรกับปัญหาเรามันก็จะง่ายขึ้น ถ้าใครไม่เคยเรียนการโค้ชมาเลยนะครับ จริงๆแล้วหลักการง่ายๆ แบบพื้นฐานของการสะท้อนกับการ์ดคือ thinking กับ feeling ก่อน เห็นการ์ดรูปนี้แล้วคุณมีความคิดอะไรวิ่งเข้ามาในหัวบ้าง 2 คือ การ์ดรูปเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง เมื่อสะท้อน thinking กับ feeling หรือความคิดและความรู้สึกมาได้ชัดเจนครับคำถามที่โค้ชถามเสมอคือ แล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณตอนนี้ยังไงหรอ หรือมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังคุยกันหรือปัญหานั้นยังไงบ้าง ทีนี้ครับก็จะมีเรื่องราวมามากมายครับ บอกเลยว่า มันอัศจรรย์มากครับ การรูปภาพผมถือว่าเป็น อุปกรณ์สำคัญสำหรับโค้ชหรือแม้กระทั่งใครที่ต้องการจะรู้จักตัวเองมากขึ้น ผมว่านี่ขาดไม่ได้เลย ทีนี้เพื่อให้กระบวนการเหล่านี้สมบูรณ์ขึ้นครับ ผมได้สร้างการ์ด What If ขึ้นมาด้วยครับการ์ด What If เป็นลูกครึ่งระหว่าง Oracle Card แล้วก็ Coaching Card นะครับ เมื่อสามารถสะท้อนอะไรออกมาได้แล้ว What If ก็จะเป็นอีก เรียกอุปกรณ์หนึ่งก็ได้ครับ ที่ช่วยให้กระบวนการสร้างการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมุมคิดมันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น What If 54 ใบเป็นการรูปวาดเนาะ ที่มีคำถาม ชื่อตระกูลว่าถ้าตึกตึกตึก54คำถาม หรือ what if ตึกตึกตึก54คำถามนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย คำถามว่าถ้าเนี่ยมันดียังไงเหรอ เช่น ถ้าฉันรวยถ้าฉันทำได้อะไรพวกนี้มันดียังไง What if frame เป็นหนึ่งเฟรมในคำถามนะครับ ที่ทำให้ผู้รับคำถามเนี่ยต้องคิดถึงสิ่งนั้นก่อนเสมอ แน่นอนเช่นการตัวอย่างรูปแรกครับ ถ้าฉันมีความรัก คุณจะตอบคำถามนี้ได้ ในจิตในใจสมองเราต้องนึกถึงตอนเรามีความรักทันทีถึงจะตอบคำถามนี้ได้ ไปต่อมาครับ ถ้าฉันเลือกได้ หลายๆครั้งเราเจอทางตันครับ หาไม่ออกการ์ดใบนี้ก็ช่วยคุณได้มากครับ ถ้าฉันเลือกได้แปลว่าถ้าเลือกได้จะเลือกอะไรล่ะ การใช้คำถามตระกูลถ้าเนี่ยครับ มันเป็นการทำให้บุคคลคนนั้นนะครับ ออกจากกรอบความคิดเดิมๆ ออกจากมุมเดิม มุมมองเดิมๆ ออกจากจุดเดิมๆที่เขายืนอยู่ ทำให้เขาสามารถเห็นปัญหาได้กว้างขึ้น มองสถานการณ์ได้กว้างขึ้น เห็นโอกาส เห็นทางออก เห็นคำตอบในมุมมองที่เปลี่ยนไป การทำงานของการ์ดก็ง่ายมากๆครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ควบคู่กับการ์ดรูปภาพ ตัวอย่างครับเป็นยังไง เราก็มาลองดูตัวอย่างกันเลยเนาะ ไปผมจะสับการ์ดนะครับ สับง่ายๆเลย ไม่ต้องสับเยอะก็ได้ครับ ส่วนหยิบมา1ใบ ก็จะเปิดใบบนสุดออกมานะ การ์ดใบนี้ ผมเห็นเป็นถ้วยชาสมุนไพรแล้วกันเนาะ เรียกว่าชาสมุนไพรแล้วกัน ผมรู้สึกดีครับ ผมรู้สึกว่าได้ดูแลตัวเอง รู้สึกอบอุ่น รู้สึกผ่อนคลายครับ ผมนึกถึงคำว่ามีประโยชน์ล่ะ นึกถึงสิ่งดีๆ มีคุณค่า ถามว่าเกี่ยวอะไรกับผมในช่วงนี้ ผมรู้ดีว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ครับ โดยเฉพาะการชุดนี้หรืออาชีพที่ผมทำโค้ชเนี่ยครับ ผมรู้สึกดีนะ รู้สึกเป็นประโยชน์ รู้สึกดี เมื่อทุกครั้งที่ผมได้ทำ ผมก็จะรู้สึกผ่อนคลาย และผมก็รู้ดีว่าคนที่มารับการโค้ชจากผมหรือรับประโยชน์จากผมเนี่ย เขาก็รู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลายกับชีวิตเหมือนกัน สุด เปิดการ What If ครับ เบอร์ 42 เนาะ ถามว่าถ้าฉันจะเขียนตำนาน คำว่าตำนานสำหรับผมนี่มีคุณค่ามากเลยนะครับ อะไรสักอย่างที่จะเป็นตำนานได้เนี่ย มันต้องมีคุณค่ามากๆ มากอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีประโยชน์กับคนอีกจำนวนมากเหมือนกัน ดังนั้น เฟกต่อเนื่องจากการรูปภาพเนาะ ถ้าผมจะเขียนตำนานจากอาชีพโค้ชที่ผมทำ ผมก็ต้องเข้าถึงคนให้ได้มากขึ้น สร้างสรรค์รูปแบบอะไรที่เป็น เฉพาะตัวและมีเอกลักษณ์มากขึ้น และที่สำคัญครับ ต้องสร้างผลลัพธ์ให้กับลูกค้าได้อย่างโดดเด่น จนเขาเป็นคนหนึ่งที่ต้องมาพูดแทนผมว่าของผมดียังไง ประมาณนี้ครับ ดังนั้นเวลาการคู่กันเนี่ยครับมีประโยชน์มาก ทุกวันนี้ผมให้ลูกค้าหลายท่านหรือเพื่อนหลายท่านครับนำการ์ดคู่นี้ของผมไปเขียน reflect อย่างเงี้ยทุกวันเลยเขียนใส่ iPad เนาะ เพื่อจะดูตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นกระจกสะท้อนที่ดีครับ หรือหลายครั้ง มีปัญหาอะไรปรึกษาการ์ดคู่นี้ครับ ได้คำตอบด้วย ผมถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นอะไรดีล่ะ อุปกรณ์คู่ใจเล็กๆง่ายๆ compact แล้วก็ได้ผลดีนะครับ ถ้าใครได้ไปแล้วติดขัดการใช้งานตรงไหนนะครับ มาที่เพจผมไปเลยพิมพ์คำว่า LifeCoachingTH นะครับ ก็เจอเพจผมนะครับโค้ชชีวิต Life Coaching นะครับ ไม่ว่าคุณใช้การ์ดของยี่ห้ออะไรใช้ Oracle Card หรืออุปกรณ์อะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งปัญหาทั่วไปครับปรึกษาผมได้ไม่ใช่แค่เรื่องการ์ดนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอนะครับ อยากเป็นประโยชน์ดีๆ อยากทำให้คุณผ่อนคลาย แม้กระทั่งอยากให้คุณได้เขียนตำนานของคุณเอง เหมือนกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่อยากรู้จักการ์ดผมมากขึ้น ผมก็เล่าเรื่องของเขาให้ฟังแล้วถ้าใครมีประสบการณ์กับเขายินดีเสมอครับ ทักทายเข้ามาในเพจเนาะหรือทักทายในคอมเมนต์ด้านล่างได้เสมอครับ จะได้พูดคุยกัน หวังว่าจะได้เจอทุกคนนะครับ และหวังว่าการ์ดทั้งคู่นี้จะได้ไปอยู่ในมือคุณไปสร้างประโยชน์ไปสร้างสิ่งดีๆเหมือนที่เขาตั้งใจเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ